เอางี้ เดี๋ยวกูให้กิจกรรมหนึ่งก่อน
ใช้อีโมดได้ไหม
แจก500,000เป็นคำถามที่ง่ายมากขอคนแรกเท่านั้นตีช่วยฟังเสียงนะ แม่ของตอสชื่อว่าอะไร
โอ้ผม
กูแจ้งหมดเลย
ผม
เป็นตอนอะไรรู้หมดเลย
เอาฟังให้ดี10 นาทีต่อ5 นาทีต่อจากนี้มึงมีเวลาแอบกูมี10 นาทีเวลาหาใครเจอกูเจอใครคนสุดท้ายคนนั้นได้2.5 ล้านในบ้านหลังนี้นั้นห้ามใช้อีโมด3 2 1เริ่ม
โอ้
เฮ้ยใช้ได้ดิอีโมดใช้ได้อีโมดใช้ได้อีโมดใช้ได้
ในบ้านเหรอพี่เราแวกบ้านได้ไหม
อีโมดใช้ได้ให้มันใช้เถอะ
อีโมดใช้ได้แต่ห้ามใช้ฝั่งกำแพง
ขึ้นรถเหรอน้อง
อีโมดใช้ได้
ได้ไหม
ในรั้วบ้านเท่านั้นนะห้ามออกนอกบ้านนะ
ร้านที่แล้วใครได้ไปเนี่ยพี่
อันนี้แล้วไอ้อนาวิน
ไม่มีใครได้
กูขึ้นคอดิ
เอาไม่โมคะหรอเอา
โอ้กูเด้โอ้กูเด้
ห้ามใช้อีโมดเหรอพี่
ใช้ได้แต่ห้ามฝังเพดาน
เจอแล้วนะอยู่ในห้องน้ำกูมองให้ตีอยู่ในห้องน้ำน้ำเยอะมากตี
ผ่านไปแล้ว2 นาทีเหลือ3 นาที
ไวอ่ะ
ไปปื๊ดปื๊ด
เจอแล้วเปาอยู่ข้างๆ
เอาลุง
ไอ้ตีมึงต้องเป็นมุมมองที่หนึ่งนะน้องเพื่อความสมจริงนะ
ไม่ขับรถไปไอ้ไม่คิดว่ากูไม่เห็นแต่ว่ามันขับรถไปข้างหลังอะ
มึงเห็นพี่เปาจะไปอยู่ข้างบนอะเหี้ยโคตร
เฮ้ยไอซอเจอยังไงติด
แล้วพี่แป๊บนึง
ด้านบนมันนี่ด้านบน
ซอจมน้ำเหรอ
เออไม่เอาไอซอมาเล่นด้วยดิ
ครับลุง
มันจมน้ำยาวจมน้ำยาวเลยซออ่ะ
โอ้โหเหี้ยชีวิต
ไปเอามาก่อนนี้เดี๋ยวจะว่าร้อยซอนให้โอกาสมึงแอบกูจะร้อย
ถ้าไปเล่นเกม2ก็ได้มีเกม2อยู่
ถ้าฝังเต็มตัวคือไม่นับนะกูถือไม่นับนะพวกเล่นเอาฝังเข้าไปในกำแพงเต็มตัวอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆต้องเหลือครึ่งตัวมึงเอาเข้าไปได้ครึ่งตัวนะ
แล้วแก๊งอะไรมันมาวะนะ
อ้าว
เลขคิดมายังครับ
เฮ้ยมึงแก๊งอะไรอ่ะไอหัวเขียวมึงมาทำอะไรอ่ะ หัวเขียว
ไอ้20,000ครับเลข
มึงทำอะไรอ่ะ
มาขึ้นรถครับเลขอะไรนะครับเลขอะไร
เลขสอง
เฮ้ยมึงไปแอบเลยเล่นด้วยไปมึงไปแอบคนนึงไป เอามึงมาเล่นด้วยเออไปแอบ
อันนี้ อันนี้เล่น
เล่นอะไรกันนะ
ซ่อนหาไปดิมึงเอาไปเลยเข้าไปในบ้านเลยไปแอบเลย
แอบในบ้านเหรอ
เออ ไปแอบเลย
ไอ้เหี้ยมั่วไปหมด
เอ๋มึงได้ดูแบบกูไหมหรือว่ามึงหันหลัง
ได้ดูอย่างลุงเลย กู
มึงแล้วมึงเห็นไอ้เหี้ยนั่นไหม
กูขอร้องเลยมึงเปลี่ยนต้นเถอะไอ้เหี้ย พวกกูเห็นกันหมดแล้วไอ้สัส เหี้ยอะไรเนี่ยมึงแอบเหี้ยหน้ากูดิ ดู
มันเปลี่ยนเป็นต้นไหนวะไอ้ตีมันวิ่งไปแล้วด้วยเหรอ
ดูไอ้จุกเลย
แล้วเหี้ยจุกยังไง
ขับสีแล้วรอวนอยู่เลยนะ อ่ะ4 นาทีแล้วนะ เหลือ1 นาทีสุดท้ายนะ ไอ้เต้จะถึงยัง
ถึงแล้วพี่ผมกำลังกลับบ้านครับ
และซออ่ะ
เนี่ยพี่อยู่ใน
โอเคโอเค ไอ้เหี้ยจุกกูขอร้องแหละไอ้เย็ด กูขอร้องแล้วมึงเลิกขับรถ400 โลแล้วมึงไปแอบเถอะ กูเจอมึงอยู่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะเรียกมึงก่อนเลยนะเออนั่นโง่หนึ่ง ตายหนึ่ง
แอบไหนกันอะ
กูชุบไปเองกูชุบไปเองกูชุบไปเอง
ไอ้เหี้ยเออ มึงแอบยังไงเนี่ยไอ้มึงล่วงลงมาเนี่ย มึงบอกไอ้ซอเลย ซอนแอบ2.5 ล้านไปแอบเดี๋ยวนี้เหลือเวลาแค่1 นาทีเท่านั้น
อะไรพี่
2.5 ล้านกูแจก2.5 ล้านเหลือเวลา1 นาทีให้มึงแอบ คนอื่นเขาแอบหมดแล้วมึงเวลา1 นาที30เมื่อไหร่กูเริ่มเมื่อนั้นขอให้โชคดีทุกคน
ที่ไหนอะแอบที่ไหนอะ
ในบ้านนี้ห้ามเกินห้ามออกนอกบ้านนี้
ห้ามออกนอกบ้าน
ห้ามออกรั้วเลยใครออกรั้วไม่นับ
อยู่คนสุดท้ายได้2.5 ล้านเหรอ
ใช่
ผมแล้วผมตอมอแล้วเขาค่อยเข้ามาตอนที่หาเสร็จได้ไหม
โดนเตะออกตมก็โดนเตะออก ขี้จะเกรียนมันจะเกรียนนะไอ้เหี้ย
ได้ใช่ไหมพี่
29แล้วนะนาทีเดียวนะ30เริ่มนะ
ใช้หมดได้ใช่ไหม
ที่เดิมไม่ได้ยอด
ไม่ได้แล้วพี่
ใช้หมดได้ใช้หมดได้
ไอ้ควายมันเห็นอยู่ตรงนั้นน่ะโอ้มึงโง่จังวะ
ผมได้ที่เนียนมาหาผมที่เดิมดิพี่ต๊อด
30แล้วเริ่ม โชคดีด้วยทุกคน อะไรอ๋อนั่นลุงมะ
ไม่ผมเอง
เอ้าไอ้เหี้ยไหนอะคนไหนอะ เออใครนี่ เจ้าที่ไป แต่ถ้ามึงตกลงมาไอ้โง่ ไอ้เจ้าที่โดนคนแรกนะ นี่ลุงเหรอ
ผม
อ่ะแล้วมึงไม่แอบอ่ะ
โอ้เอาเหอะเหนื่อยแล้วเมื่อกี้เนี่ย หากี่นาทีเนี่ย มีโอกาสหากี่นาทีเนี่ย
มึงไล่ชุบ เดี๋ยวกูไล่ช่วยกันชุบดิ ไล่ช่วย ไอ้จะตายกันเต็มเลย กูให้โอกาสมึงไปแอบใหม่ โอกาสไปแอบใหม่น้อง ไปซะหมอมาขอบคุณมากครับไม่เป็นไรครับหมอขอบคุณมากครับ
แตกดิพี่รออะไร
หมอขอบคุณมากครับหมอ
อาจจะข้างล่างอะครับแบบนั้น
ข้างล่างเหรอมีคนตายข้างล่างเลยเหรอ
มึงรั่วป่ะเนี่ย มีไหมนี่หมอ
มีจริงด้วยหมอนอนอยู่นะ <laughs> นอนอยู่เลยนะ ถ้าตายโคตรอุบาท ถ้าตายโคตรอุบาท ถ้าตายโคตรอุบาทไม่ได้ตายไอ้เหี้ย รั่วจัด เก่งการนี่คือสมองมึงมีแค่นี้ใช่ไหม
เอายังอ่ะเอายังอ่ะ
เริ่มแล้วเนี่ย
เออ
เจอใครวะหมดนะ ไปไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลยใครเนี่ยโผล่มาครึ่งน่ะไปมึงอ่ะ ไอ้สัตว์เกาะขาวไอ้เหี้ยมึงแอบได้แค่เนี้ย แล้วเอา เอา มึงว่าไอ้เหี้ยนี่เขามีสมองแค่นี้จริงเหรอเวท ไอ้เปล่า
ใคร
มึงทำอะไรกูเห็นมึงวิ่งแต่หลังบ้านมึงวิ่งมาเนี่ยมาเจอกูยืนอยู่เนี่ย มึงทำอะไร
กูรู้ว่ามึงอยู่ข้างนอก กูรู้ว่ามึงอยู่ข้างนอกไอ้สัตว์ กูจะรู้ไหมล่ะไอ้เหี้ย
ไม่มึงอีกรอบ
กูเข้าข้างในมันได้ไอ้สัตว์
กู10 วิอ่ะ9 8 7 6 5 4 3 2 1
ถึงกี่นาทีเนี่ยพี่
โอ้โห โอ้โหนอนกันเต็มเลยข้างในอะเฮ้ยออกมาเหอะ ใครบ้างเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้ยอดหนึ่ง เฮ้ยมึงออกมาเหอะข้างในตู้เซฟกูเห็นแล้วไอ้สัตว์
ไม่ใช่ผมครับ
ออกมาเฮ้ยกูเจอมึงแล้วเนี่ยไอ้กูเข้ามึงเข้าไปยังไงอะ อีกคนมึงเอาเพื่อนมึงออกมาด้วย ขุยใช่อย่างเนียนน่ะไอ้สัตว์ เฮ้ยออกมามึงอ่ะ เออ หมดยังวะมึงนะ เข้าไปยังไงวะน่ะไอ้เหี้ยนี่ใช้
อุ้มสิสัตว์
อ๋อลุง
อุ้มสิ อุ้มสิที่ออกไปได้
ไม่ได้อุ้มไม่ถึง
เชี่ยย้อนเบากูออกไปดิสัตว์
ชั้นแรกหมดยังวะ
เปิดตัวหน่อย
ฉันไม่มีเปิดตัว
เอาเบากูดิ
ต้องดูให้ดีครับ ดูให้ดีมีอะไรให้ดูใครไม่ใช่สีเราไม่ใช่สีเราไม่เปิดให้ดู ดูเคลียร์ชั้นหนึ่งก่อนการหาเนี่ยต้องเคลียร์ชั้นหนึ่งก่อน เฮ้ยไม่มีเลยเหรอวะ
ดูดียัง
ดี
เฮ้ยไม่มีใครเลยเหรอ
ดูดีก่อน ดูดีๆก่อน
เฮ้ยกูบอกแล้วนะกูเตือนแล้วนะว่าถ้ามึงเอาตัวเข้าไปทั้งเข้าไปอยู่ในกำแพงทั้งหมดเลยกูไม่นับนะมึงไม่ได้นะ
ไม่มีมันไม่มีคนทำแล้ว
ทั้งหมดนี่คือยังไง
ก็คือได้แค่ครึ่งตัวเว้ยถ้ามึงจะเข้าไปข้างในอ่ะ กูเตือนมึงแล้วนะแล้วเหี้ยใครตกมาตายเนี่ยก๊อตติสไปโง่นะหนึ่งไปชุบไปก๊อตติสที่ข้างนอก ชั้นแรกหมดได้ยังไงวะ เฮ้ย ตะกี้
ไวไป
เจอไอ้เปาอยู่เลยนะ
ในรถอะไอ้ตี
<laughs> ไอ้เหี้ยย้อนออกมาเดี๋ยวนี้เนี่ยมึงอะ
อะไร
นั่นน่ะพี่อะไรสัตว์
หัวแม่งโคตรเนียนกับสีรถจัดอะไอ้สัตว์
ชั้นแรกหมดแล้วจริงดิ หมดแล้วว่ะ
ยังไม่หมดหาดูดีๆเดินผ่านไปหลายรอบแล้วน่ะ
ไปชั้นสองก่อนนะ
วัวไม่มีแล้วนะ
ไปชั้นสองก่อนนะเอาหาง่ายๆก่อน อะไรที่แบบมองเผินๆก่อนแล้วค่อยไปเจาะรายละเอียด อันนี้เวทปะเนี่ยอันนี้เวทปะเนี่ย
ผม
เวทอยู่จ้าโอเค อ้าวเอ้ารีโหลดอ่ะน้อง น้องชาย รีโหลดเหรอ เฮ้ย มึงอย่าเฮ้ยมึงอย่าเนียนดิเฮ้ยมึงรีโหลดเหรอกูถาม โอเคมึงโดนแล้วนะกูนับไปแล้วมึงรีโหลดอะ ไอ้เหี้ยรีโหลดกูไม่รู้แล้วใครใส่หน้ากากกันหมดเลย โอเคในนี้ไม่มีเคลียร์ ไม่มีจริงเหรอวะ ประตูนี้ออกไปได้
มึงดูในตู้ปลาอีกรอบดิ ตู้ปลา
เออในตู้ปลามันเข้าไปได้ไหมลุง
เข้าได้เดเมื่อกี้กูยังเข้าไปตรงนั้นได้เลย มีอยู่ในหินปะวะไม่ใช่วะ
เออ ในหินเหรอ
ได้ไม่มีนะกูว่าไอ้สัส อุ้ยคิดว่ามันซ่อนได้ขนาด
มันหายไปไหนวะเอ้ยมันหายไปไหนกันหมดวะ ข้างบนเหรอ ตรงนี้ต้องมีอ่ะตรงนี้ตรงนี้ต้องเอ้ย ไม่มีจริงดิ เฮ้ยตรง
มึงเห็น ตี
เอาว่าไงลุง
เห็นจริงดิ
ตรงไหนอ่ะ
ไอ้ที่นอนอยู่ตะกี้เนี่ย
ไหนวะ
ไม่เห็นจริงเนี่ยนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยแฟงไอ้โง่ ไอ้เหี้ย
เห็นหน้า
กูไปละชั้น3เจอกูนะ กูเคลื่อนกูเคลื่อนกูเคลื่อน โอ้โหเชี่ยหายากจัด
มึงเจอไม่กี่คนเองนะไอ้สัส
เออไม่เจอไม่กี่คนเองนะ ลุงต้องลงแล้วล่ะ
กูต้อง
เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะ เฮ้ยมึงอยู่ไหนกันน่ะ เฮฮัชชาเฮฮัชชา ผู้ใดนอ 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 ใครนอ ไอ้แบรี่ไปมึงอ่ะ เอ้าไอ้สัตว์
ยอดไอ้สัตว์
เฮ้ยทำไมมันน้อยจังวะไอ้ใครเจอแล้วมึงไปอยู่ข้างล่างดิ โอเค
อะ
อะไรครับลุง
เตะโอเค อมเลยอมเลยมึงหาต่อไปเนี่ย
เมืองมันแตกอ่ะ แล้วคนอื่นยังไม่ได้เข้าเลย
มันมีคนที่ซ่อนอยู่
ฮัลโหลไอคนที่แอบอยู่อ่ะยังอยู่ไหม
อยู่ดิอยู่
แล้ว มึงได้เปลี่ยนที่ไหม
ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนกูดูอยู่กูดูอยู่ไม่มีใครขี้โกง
แล้วคนอื่นอ่ะ
รอเขามาก่อนไหมพี่ พี่ไปอยู่ข้างล่างรอก่อนไหมพี่
เอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้ไม่เอา
ไม่มึงก็หาก่อนดิมึงก็หาพวกที่เหลือดิจะได้ไม่เสียเวลา
เอาทหารแล้วซวยเลยนะ
ไงสุดท้ายมึงก็ต้องหาอยู่ดี
เอามึงซวยนะถ้ากูหามึงเจอไอซอมึงซวยนะมึงไม่รออ่ะ
เดี๋ยวหาเจอก็ลองดู
เออนั่นแหละลุงไปแล้วไอ้เหี้ย
มันโดนเจอกันหมดแล้วป้าพี่ตีมันเข้าไม่ได้แล้ว
ใครอะกูเจอไม่กี่คนเองมันยังมีอีกเบิ้มอะ ยังไม่ได้เข้าอะ ขาคนปะวะเฮ้ย ขาคนจริงๆด้วยเว้ยแชท <laughs> กูเตือนมึงแล้วนะเอาไงจะให้กูหยุดหรือจะให้กูหา
เห็นแก่ส่วนรวมหยุดก่อนก็ได้ครับไปข้างล่างก่อนก็ได้ครับพี่
พี่ตีงั้นผมเป็นรีลอดนะงั้นอ่ะ
เห็นแก่ส่วนรวมหรือเห็นแก่ส่วนมึงไอ้ตา
โหพี่หาผมไม่เจอหรอกครับ
มึงมั่นใจนะและไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
จริง
ไอ้นี่
นี่ขำอะไรเนี่ย
ไอ้กูเจอ คนหนึ่งกูจะให้มันยอมรับออกมา ไว้มันเปลี่ยนที่ มันไปยังไงวะ มันไปยังไงวะโอ๊ย มันไปยังไงวะ ฝั่งนี้เหรอ เอ้ยบรรยากาศแม่งดีจังเว้ย
ไอ้อะยืนทำอะไรอะวัยรุ่นยืนทำอะไรอะยืนทำอะไรหลังกำแพงอะลุง
ไหนว่าพี่ตียังไม่หา
ลุงยืนทำอะไรอะบนดาดฟ้าลุงยืนทำอะไร
เฮ้ยมันเห็นกูได้ไงวะ เฮ้ยมันเห็นกูได้ไงวะ
เก่งไง
คือเล่นต่อไปเลยพี่ตี
โอ้เพื่อนมาเนี่ยกูเห็นหมดแล้วเนี่ยคนอื่นเสียนี่หมดเลยมึงดูดิเนี่ย
วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนอะวิ่งไปไหนอะลุง
เฮ้ย
ไม่ใส่หน้ากากด้วย
พี่
วิ่งไปไหนอะวิ่งไปไหนอะวิ่งไปไหนอะ
เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ
วิ่งอีกแล้ว
ไม่กูจะจับไอ้ตอนเนี่ยไอ้เหี้ยมันบอกว่ามันไม่ยอมเนี่ย ตรงนี้
นะ
เดี๋ยวไป
วิ่งทำอะไรข้างบนอะลุงวิ่งทำอะไร ทำอะไรลุง ไปไหนอะไปฝั่งไหนอะไปฝั่งไหนอะลุงไปฝั่งไหนอะ โอเคไปไหนวะ
เฮ้ยแสดงว่าเป็นมุมอับ มันต้องอยู่แถวนี้เว้ย
อยู่ข้างกู
เฮ้ย
คุยกับใครลุง
ไอ้เนิร์ด
เล่นต่อไหมดิพี่ตี
คนกูเห็นทุกคนกูเห็นหลายคนเลยไอ้เชี่ยมันเพิ่งลงมาถ้ามันเอากูมันโดนกูเลยเนี่ย
ไปเอาข้างล่างก่อนก็ได้เห็นแก่ส่วนรวม
มึงอะไม่ใช่มันอยู่ไหนวะไอสัตว์กูเตือนแล้วนะไอ้ตาถ้าตัวมึงเข้าไปฝังทั้งตัวกูไม่นับนะ
เอาไม่ทั้งตัวไม่ทั้งตัวครับ ถามลุงก็ได้ลุงยังเห็นผมเลยครับ ไม่บอกนะว่าเห็นอะไร
เฮ้ย หรือว่าสายตากูมันไม่ดีวะ
กระโดดไปไหนนะลุง <laughs> กระโดดไปไหน
เอาไอ้เดินไอ้ล่วงไปตายไอ้มาติไปชุบดิ ได้ ตอด เจอมึงอะเจอไม่ยากหรอกเว้ยกูบอกให้ มึงอยู่ข้างบนนี่แหละมึงอยู่ข้างบนนี่แหละ
ไปฝั่งไหนอะ
กูต้องเอาให้ชัวร์นะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแต่มันแอบเนียนจริงนะเว้ย คืออ๋อมันอาจจะใช้จิตวิทยาเว้ยมันไม่ได้อาจจะอยู่ตรงนี้หรอก มันก็แค่จิตวิทยาเว้ย
ไปไหนอะ ไปฝั่งไหนอะเมื่อกี้เนี่ย
นี่กูเจอแล้วนะหนึ่งคนนี่ เนี่ยมึงนอนสบายเนาะไอ้เหี้ย
โอ้ตอนแรกแอบอยากเนียนจำท่าไม่ได้โอ้โห
<laughs> กูบอกแล้วนะตัวมึงเข้าไปครึ่งเท่ากับอด มันไปไหนวะ เอาไม่พูดต่อแล้วเหรอไอ้ต๊อด
ไม่อยากโกงอ่ะ
แสดงว่ามึงไม่เห็นกูแล้วสินะ ว่ากูอยู่ไหน ไหนวะไอ้เหี้ย ไอ้นี่ใครนี่เปลี่ยนกางเกงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่นะ
ผมเกมแล้วครับพี่ผมรีโหลด
เรื่องใหม่ไหมเนี่ยจะไปแอบใหม่ เด็กมันหลุดด้วยเฮีย
ใช่ไหมล่ะเด็กมันหลุดกันเยอะ มา
เอาไงอะเฮีย
มาเริ่มใหม่เริ่มใหม่ดีกว่ามา <clears throat> มันมีคน เจอหน้าบ้านเลยเจอหน้าบ้านเลยเริ่มใหม่ดีกว่า
เนียนโอ้สายแอบอย่างเนียนละ
ใช่เหรอมึงก็แอบอยู่ไหนจุกไหน
เอาง่ายๆพี่ไม่เห็นผมอะในโลกเนี้ย
<laughs> กูยังไม่หา
พูดจริง
กูยังไม่
พูดจริงพูดจริงพูดจริงผมอย่างเกรียนอะ
เอางี้กูจะไม่รอใครแล้วนะเดี๋ยวไอ้พวกนั้นมันก็เคยได้เฮ้ยไอ้ตอนมาจากไหนอะ
ไม่บอก
กูมี
มึงอย่าไปแบบเคลื่อนย้ายตามไปดาวนาแม็กได้ปะ
กูลบตัวตนออกไปเมื่อกี้เขาหากูไม่เจอ
ใช้สเปรย์ไอริโอไปกับพี่ไปน้อง
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่
ได้
แม่งอยู่กันได้ยังไงวะไอ้สัตว์
พี่เคยเชื่อทฤษฎีสายตาคนได้แค่180 องศาไหม
รู้จักวิชาตัวอะไรจะงังไหมล่ะ
ฮะ
จะหายตัวอะไรจะงังอ่ะ
อ่ะมา